แกะhironoกันนะครับ มาดูกัน นี่
พูดแค่เนี้ย
อุ้ยขาด มาแกะกัน มาดูการ์ดมาดูการ์ด มา โอ้โหรายละเอียดดีมากตรงนี้เป็นแบบแบบตามที่จะมาฉีกเลย มาลองแกะกันปึ๊บ จะได้ตัวอะไรครับ เฮ้ย ได้ตัวอะไรนะ นี่ได้ตัวน้องตีกอง นี่ น้องกำลังเศร้าเลยหน้าตา โอ้โห รายละเอียดดีมากเลยนะ ตาคือแบบสวยมาก มาเดี๋ยวเรามาดูของกัน นี่อยู่ในนี้ นี่โอ้โห เป็นแบบกลไก สวยมากๆเลย ฉีกไปแล้วนะครับ เป็นตัวไข่ลานนะครับ น่ารักมากเลยนะ น้องมันออกแนวแบบเศร้าๆนะครับ รายละเอียดดีมากเลยนะ วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ